ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีสวนผลไม้เขียวชอุ่ม ตั้งอยู่ริมคลอง สวนนี้เป็นของยายศรี หญิงชราวัย 78 ปี ผู้เป็นเจ้าของทรัพย์สินมากมาย แต่มีนิสัยที่ชาวบ้านต่างขนานนามว่า ขี้งกตัวแม่ เฮ้ยเฮ้ย วันนี้ข้าเห็นยายศรีเดินขากะเผลกกะเผลก น่าสงสารอยู่นะ แต่ก็เถอะ สมบัติเยอะขนาดนั้น ไม่เคยช่วยใครเลยสักบาท เสียงชาวบ้านซุบซิบกันหน้าศาลากลางหมู่บ้าน เออ ข้าก็ได้ยินมาว่าลูกหลานเริ่มแวะเวียนมาหาบ่อยขึ้น พอรู้ว่ายายศรีสุขภาพไม่ค่อยดี ก็พากันรีบมาเชียวนะ อีกคนพูดขึ้นเสริม แล้วหัวเราะเบาๆ ในสวนผลไม้อันกว้างใหญ่ ยายศรีกำลังนั่งยองๆ นับเหรียญกองโตในกระป๋องเก่าๆ ใบหนึ่ง มือเหี่ยวๆ ค่อยๆ ลูบคลำเงินทีละเหรียญอย่างหวงแหน เอ๊ะ มันขาดไปเหรียญหนึ่งหรือเปล่าวะ เสียงยายศรีพึมพำ ตาจ้องเขม็ง วันนั้นเอง หลานชายคนโต ชื่อไอ้มั่น โผล่มาหาพร้อมกับถุงข้าวเต็มมือ ยายครับ มั่นเอาข้าวมาให้ ยายกินเยอะๆ นะ จะได้แข็งแรง มั่นพูดพลางยิ้มแป้น ยายศรีจ้องหน้าแล้วขมวดคิ้วแน่น เอ็งเอาอะไรมาฝากยาย กินของเอ็งเข้า เดี๋ยวข้าก็ติดหนี้บุญคุณเอ็งหรอก โธ่ยาย อย่าคิดมาก มั่นรักยายจริงๆ จะให้มั่นช่วยขุดสวนก็ได้ อยากได้อะไรก็บอกมั่นเลย มั่นออดอ้อน แต่ในใจยายศรีเย็นชาดั่งหิน นางไม่ไว้ใจใครง่ายๆ กลางดึกคืนนั้น ลมพัดเย็น ต้นมะม่วงโอนเอนสั่นไหว ยายศรีถือจอบคันเก่าในมือ ก้าวเท้าเบาๆ ลัดเลาะไปหลังสวน ดวงตาเพ่งมองไปที่โคนต้นลำไยต้นใหญ่ ที่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยแล้ว มันต้องมีคนแอบสอดส่องอยู่แน่ ยายศรีพึมพำ เสียงจอบกระทบพื้นดิน เหงื่อไหลย้อย ทั้งที่อากาศเย็น ในที่สุด นางก็ค่อยๆ ขุดไหดินเผาใบใหญ่ขึ้นมา ภายในเต็มไปด้วยทองรูปพรรณและธนบัตรหนาเตอะ ข้าจะฝังเจ้าไว้ที่ใหม่ ที่ไม่มีใครมาแตะต้องได้ เสียงแหบแห้งพูดกับไหเสมือนพูดกับเพื่อนสนิท ยายสีใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมง ลากไหที่หนักไปฝังใหม่ที่ใต้กอไผ่ แล้วกลบหน้าดินจนเรียบสนิท ฮึ อย่าหวังเลย พวกหน้าเนื้อใจเสือ ยายสีหัวเราะเบาๆ ในลำคอ ก่อนลากจอบกลับบ้าน โดยไม่หันมามองสมบัติแม้แต่น้อย หลังจากยายสีแอบขุดไหสมบัติยายที่ฝังเมื่อคืน ยายก็นั่งเฝ้าดูพฤติกรรมของมั่น หลานชายคนโต ด้วยความระแวง แม้มั่นจะทำตัวเอาอกเอาใจเกินเหตุ แต่นิสัยก็ดูไม่เนียนพอที่จะหลอกยายสีได้หมด ยายครับ มั่นซื้อแกงไก่มาให้ด้วยนะ ของโปรดยายเลย มั่นเอ่ยเสียงแจ๋ว พร้อมยกถุงกับข้าวมาวางไว้ที่โต๊ะหน้าบ้าน ยายสีเหลือบตามองแวบหนึ่ง แล้วทำเป็นไม่สนใจ เอ็งจะเอามาทำไมมากมายวะ ข้าอยู่คนเดียว กินไม่หมดหรอก เปลืองเงินเปล่าๆ ทำไมไม่รู้จักเก็บเงินไว้ ไม่เป็นไรหรอกครับยาย แค่ยายกินของที่มั่นเอามาฝาก มั่นก็ชื่นใจแล้ว มั่นยิ้มจนเห็นเหงือก ยกถาดกับข้าวไปถึงหน้าชานบ้าน ยายสีหรี่ตามองอย่างจับผิด แต่ก็ยอมตักข้าวแกงมากินคำหนึ่ง พลางเอ่ยเสียงเย็นๆ เอ็งมาทำดีกับข้า เพื่อหวังอะไรวะมั่น มั่นหัวเราะ โถยาย มั่นรักยายจริงๆ อยากให้ยายมีความสุขไงจ๊ะ ยายอย่าคิดมากเลยนะ ยายสีทำเป็นหัวเราะเบาๆ แต่ในใจกลับรู้สึกหนักใจ ตกค่ำ มั่นยังนั่งอยู่ไม่ยอมกลับ อาสานวดแขน นวดขาให้ยาย ยายไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปนี้ มั่นจะดูแลยายทุกอย่างเอง ส่วนผลไม้ ยกให้มั่นเถอะยาย ยายจะได้สบาย อีกอย่าง ยายก็แก่แล้วนะ มั่นเอ่ยเสียงหวาน แต่สายตาที่วาวโรจน์จนยายสีจับได้ ยายสีสะบัดแขนออกเบาๆ ข้ายังไม่ตายง่ายโว้ย จะรีบกอบโกยสมบัติข้าไปถึงไหนกัน เปล่า มันไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะยาย อย่าเข้าใจผิด มันรีบพูดเสียงสูง แล้วทำหน้าเจื่อยๆ แต่พอตกดึก ขณะที่มันออกมานั่งเมากับเพื่อนหลังวัด เสียงนินทาก็ลอดเข้าหูยายสีที่เดินผ่านพอดี ข้าบอกเอ็งแล้วนะมั่น อีกไม่นาน ยายเอ็งก็จะตายแล้ว สมบัติเหลือกินเหลือใช้ทั้งชาติเลยนะเว้ย เอ็งอดใจอีกหน่อย เดี๋ยวก็ได้กลายเป็นเจ้าของสวน เพื่อนคนหนึ่งพูดยิ้มกริบ มันหัวเราะเสียงดัง เออ ข้าก็เอาใจไปงั้นแหละ พวกแก่ๆ หลอกง่ายจะตาย ได้ยินดังนั้น ยายสีที่ยืนหลบอยู่หลังต้นไทรกำมือสั่นเทา ดวงตาเครียดขึง เอ็งมันหลานชั่ว ยายสีพึมพำในใจ น้ำตาซึมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว รุ่งเช้า มันยังตีหน้าซื่อทำดีต่อ รินน้ำ ล้างเท้า ซื้อข้าวต้มร้อนๆ มาประเคนให้ยายสี ยายจ๋า กินข้าวต้มก่อนนะจ๊ะ จะได้มีแรงอยู่กับมั่นไปนานๆ มั่นพูดพร้อมยิ้ม ยายสีรับถ้วยข้าวต้มมา แต่เพียงแตะปลายลิ้นก็วางลง ข้าวต้มมันหวาน หรือความหวานของเอ็งมันกำลังขมกันแน่วะมั่น เสียงยายสีพูดแผ่วเบา แต่ทิ่มแทงใจมั่นจนหน้าซีด ยายหมายความว่ายังไงจ๊ะ ไม่มีอะไรหรอก เอ็งก็แค่ทำดีเหมือนคนอื่นๆ ที่อยากได้สมบัติข้าเท่านั้นแหละ ยายสีหันหลังเดินเข้าบ้าน ทิ้งให้มั่นยืนงงๆ อยู่หน้าชานบ้าน ภายในใจยายสีตอนนี้เต็มไปด้วยคำถาม เธอไม่รู้ว่าควรเชื่อใจใครได้อีกแล้ว เช้าวันหนึ่ง ที่อากาศร้อนอบอ้าว รถกระบะเก่าๆ คันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าบ้านสวนของยายสี ประตูรถเปิดออก เผยให้เห็นหญิงชราวัยกลางคน รูปร่างผอมเกร็ง นั่นคือ สาย ลูกสาวแท้ๆ ของยายสี ที่หายหัวไปนานนับ 10 ปี แม่จ๋า แม่ สายตะโกนเสียงดัง พร้อมกับเดินเข้าไป ยิ้มแห้งๆ อย่างไม่เป็นธรรมชาติ ยายสีนั่งยองๆ อยู่หน้าบ้าน กำลังเด็ดผักบุ้งใส่ตะกร้า เมื่อได้ยินเสียงเรียก ก็ชะงักมือ หันไปมองนิ่งๆ ไม่แสดงอารมณ์ใด เออ เอ็งมาได้ยังไงวะสาย สายยิ้มเจื่อยๆ เดินเข้ามานั่งใกล้ๆ ก็คิดถึงแม่นะสิจ๊ะ อยู่ๆ ก็คิดถึง อยากมาเยี่ยมแม่ ลอ ใจคิดถึงข้า หรือคิดถึงสมบัติข้าวะ สายหน้าเจื่อนไปครู่หนึ่ง ก่อนจะรีบยกมือไหว้ แม่ หนูผิดไปแล้วจ้ะ แต่หนูมีเรื่องจำเป็นจริงๆ ตอนนี้หนี้สินท่วมหัว พวกเจ้าหนี้ก็มายึดบ้านหนูแล้ว แม่พอแบ่งที่ดินสักแปลงให้หนูได้ไหมจ๊ะ หนูจะเอาไปขายใช้หนี้ แล้วหนูจะกลับมาดูแลแม่ อยู่กับแม่ทุกวันเลยนะจ๊ะ ยายสีหัวเราะอย่างสมเพช ฮึ ที่ตอนข้าลำบาก ยังไม่เห็นหน้าเอ็ง แล้วตอนนี้จะมาขอแบ่งที่ดิน สายหน้าเสีย ตอนนั้นหนูจน ไม่มีจะกินเหมือนกันแม่ หนูก็ลำบาก เอ็งจนข้าไม่ว่าหรอกสาย แต่ข้าจำได้ดี ข้ายื่นมือไปหาเอ็ง เอ็งหันหลังเดินหนีข้า ข้าไม่โกรธเอ็งหรอกนะสาย ข้าแค่จำไม่ลืม เสียงยายสายเย็นเฉียบ จนสายกลัวจนตัวสั่น สายยกมือไหว้อีกครั้ง น้ำตาไหลพราก แม่ ช่วยหนูเถอะ แม่จะให้หนูทำอะไรก็ได้ หนูยอมทุกอย่างเลยนะแม่ นะ นะแม่ช่วยหนูหน่อยนะ ยายสีหันหน้าหนี มองออกไปที่สวนผลไม้อันกว้างใหญ่ ที่ตัวเองสร้างมากับมือ เอ็งรู้ไหมสาย ว่าสวนนี้มันแลกมาด้วยเหงื่อกับน้ำตาข้าแค่ไหน สายสะอื้น รู้จ้ะแม่ หนูผิด หนูผิดจริงๆ ยายสีหันกลับมาจ้องหน้า เอ่ยเย็นชา ด้วยน้ำเสียงสะท้อนใจ เลือดข้นก็จริง แต่บางที เลือดมันก็เน่าเหมือนกันนะสาย สายก้มหน้า น้ำตาหยดลงดิน เธอรู้ดีว่าคำพูดหว่านล้อมของตัวเองมันไร้ค่าเสียแล้ว ยายสีนั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนเอ่ยเสียงเรียบ ข้าขอคิดดูก่อน เอ็งกลับไปเถอะ ข้าอยากพักผ่อน สายจำต้องเดินทางกลับขึ้นรถ ทิ้งให้ยายสีนั่งอยู่ลำพัง กับหัวใจที่ถูกลูกแท้ๆ แทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข่าวลือเรื่องที่สายกลับมาเยี่ยมยายศรีทำให้ลูกหลานคนอื่นๆ ตื่นตัวกันยกใหญ่ เพราะต่างกลัวว่าจะเสียสิทธิ์ในมรดก ให้คนที่เคยหายหัวมานาน ไม่กี่วันหลังจากนั้น เหล่าลูกหลานทั้งใกล้ไกลก็พากันมาแวะเยี่ยมเยียนยายศรีไม่ขาดสาย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยมาหายายศรีเลย ยาย หนูซื้อหมูสามชั้นมาทอด กับข้าวเหนียวร้อนๆจ้ะ ของโปรดยายเลยนะจ๊ะ หลานสาวชื่อจ๋ามาก่อนใคร ยิ้มหวานหยดย้อย ยาย มันมาแล้ว จะมาถูบ้านให้ยายนะ เดี๋ยวไปกวาดสวนต่อด้วย มันยังไม่เลิกล้มความพยายาม แถมชวนเมียมาเสริมทัพด้วย วันนี้จะมาให้หมดทั้งหมู่บ้านเลยไหมล่ะ เออ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะยาย พวกเราก็แค่รักยาย อยากอยู่ใกล้ๆ หลานชายอีกคนรีบพูด แต่สายตากวาดไปทางไหข้าวสารอย่างจงใจ หลายคนเริ่มเล่นเกมตีสนิท บางคนถึงขั้นพาเพื่อนบ้านมาเป็นพยาน ยาย นี่น้าพูน เพื่อนบ้านนะจ๊ะ ยายจำได้ใช่ไหมจ๊ะ น้าเป็นพยานได้เลยนะ ว่าหนูเป็นคนมาหายายบ่อยที่สุด น้าพูนหัวเราะแห้งๆ เออ ก็เห็นบ้างละนะ ยายศรีไม่พูดอะไร เธอเพียงพยักหน้าเบาๆ แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนถูกล้อมกรอบจากคนใกล้ชิด ที่ต่างก็จับจ้องจะเอาเปรียบ จนกระทั่งวันเกิดยายศรีเวียนมาถึง ลูกหลานมากันคับคั่ง พร้อมข้าวของ ของขวัญ และเค้กก้อนโต ที่ปกติไม่มีใครคิดจะให้ ยายจ๋า หนูจัดโต๊ะอาหารไว้ใต้ต้นมะม่วงแล้วนะจ๊ะ เย็นๆ เดี๋ยวเป่าเค้กกันนะจ๊ะยาย หลานสะใภ้พูดเสียงใส ยายศรีแค่ยิ้มมุมปาก แปลกจริง วันเกิดข้าเป็นวันรวมญาติ เฉพาะปีที่ข้าสุขภาพไม่ค่อยดี หรือเรียกว่าใกล้จะตาย เมื่อถึงเวลาเลี้ยงวันเกิด อาหารจัดเต็ม บรรยากาศดูอบอุ่นเหลือเชื่อ เสียงหัวเราะ เสียงเพลงสุขสันต์วันเกิดดังก้อง แต่หลังจากเค้กถูกหั่นจบ งานก็เปลี่ยนเป็นสนามรบ เฮ้ย นั่นของขวัญที่หนูเอามาก่อนใคร ใครย้ายมาฝั่งนี้วะ ก็หนูเห็นไม่มีชื่อนี่ ก็เลยคิดว่าวางเล่นๆ ไม่ต้องมาแถ เสียงทะเลาะกันถาโถมขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ของขวัญกระจัดกระจาย บางคนถึงขั้นดึงแขนกันแรงๆ จนช้อนกระเด็นตกโต๊ะ ยายสีนั่งนิ่ง มองภาพตรงหน้าอย่างเยือกเย็น เออ ดี ขนาดข้ายังไม่ตาย พวกเอ็งก็จิกกัน จะเอาสมบัติข้าแล้ว ทุกคนชะงัก เงียบกริบ แล้วค่อยๆ หันกลับมามองยายสี ที่ลุกขึ้นยืน ถือไม้เท้าทุบพื้นเบาๆ พวกเอ็งไม่ต้องมาทำดีกับข้าอีกต่อไปแล้ว ข้าจะเลือกเองว่าใครสมควรได้อะไร ยายสีเด็ดขาด เสียงเงียบกริบ ครอบคลุมบรรยากาศ ในใจยายสีเริ่มมีแผนบางอย่างผุดขึ้น แผนที่จะพิสูจน์ได้ว่า คนที่รักเพราะหวัง กับคนที่รักโดยไม่หวังอะไร ใครคือคนที่คู่ควรกับสมบัติที่เธอสร้างมาทั้งชีวิต เหตุการณ์วุ่นวายในวันเกิดผ่านไปไม่กี่วัน ยายสีก็นั่งนิ่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ที่ใต้ถุนบ้าน แววตาเย็นชา แต่เต็มไปด้วยแผนในใจ อยากได้สมบัติกันนักใช่ไหม เอาเถอะ ข้าจะดูว่า ใครมันจริงใจ ใครมันแค่แสดง ยายสีพึมพำ เย็นวันนั้น ข่าวลือก็แพร่กระจายออกไปทั่วหมู่บ้าน ยายสีล้มป่วยหนัก มันเป็นคนปล่อยข่าวเอง พร้อมภาพยายสีที่นอนนิ่งเหมือนคนหมดแรง ยายจ๋า มันมาแล้ว จะเอายาอะไรบอกมันนะ มันรีบวิ่งมาถึงบ้านก่อนใคร มือถือถุงยากับผลไม้สองลูก ยายไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวมันจัดการเรื่องมรดกให้เอง ยายจะได้พักผ่อน เอ็งอยากให้ข้าพักผ่อน หรือเอ็งอยากให้ข้าตายเร็วๆ วะ เสียงยายสีพูดเบาๆ หลับตาลงเหมือนไม่อยากจะฟัง ตลอด 3 วันแรก ลูกหลานแวะมาหา สลับกันไปไม่ขาด แต่ละคนพากันเอาข้าวของ เอายา เอาน้ำมาให้ พร้อมเสียงเอาใจไม่ขาดสาย แต่คำพูดของพวกเขาก็ล้วนวนเวียนอยู่กับคำว่าที่ดิน บ้าน และมรดก ยายจ๋า ถ้ายายเขียนพินัยกรรมไว้ให้หนูสักแปลง หนูจะดูแลยายไม่ห่างเลยนะจ๊ะ หลานคนหนึ่งพูดเสียงหวาน แต่หางตาเหลือบมองลิ้นชักที่โต๊ะ ยายสีไม่ตอบ เธอเพียงหลับตาแล้วนิ่ง ไม่เอ่ยคำใด กระทั่งเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ไม่มีลูกหลานคนไหนอยู่บ้าน พอเห็นยายแข็งแรง ยังไม่ใกล้ตาย หญิงสาวคนหนึ่งก็เดินเท้าเข้ามาหน้าบ้าน นั่นคือบัว หลานสาวที่จนที่สุด เสื้อผ้าซีดเก่า ขาเปื้อนดิน ยาย ยายจ๋า ยายอยู่ไหมจ๊ะ เสียงบัวสั่นเบา ขณะที่เดินขึ้นบ้าน ยายสีลืมตาช้าๆ มองหลานผู้นี้ด้วยแววตาที่นิ่งสงบ ยายกินอะไรหรือยังจ๊ะ หนูทำข้าวต้มมาฝาก บัววางปิ่นโตลง แล้วนั่งลงข้างๆ เธอหยิบผ้าขนหนูขึ้นชุบน้ำอุ่น แล้วค่อยๆ เช็ดหน้าผากที่เหี่ยวย่นของยาย ไม่ต้องเช็ดหรอก ข้าไม่ได้ป่วยจริง ยายสีพูดขึ้นเบาๆ บัวชะงัก น้ำตาคลอ หนูรู้จ้ะ แต่ต่อให้ยายแกล้ง หนูก็ยินดีอยู่ตรงนี้นะจ๊ะยาย หนูไม่หวังสมบัติอะไรทั้งนั้น แค่ยายยังอยู่ หนูก็พอใจแล้วจ้ะ ยายสีมองหน้าหลานสาว ก่อนเอ่ยเบาๆ แล้วทำไมถึงไม่ถามข้าเรื่องที่ดินล่ะ เพราะมันไม่ใช่ของหนูจ้ะยาย ถึงได้มา หนูก็ไม่มีความสุขหรอกจ้ะ หนูอยากให้ยายแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย อยู่กับลูกๆ หลานๆ ไปนานๆ มากกว่าค่ะ บัวพูดทั้งน้ำตา มือยังคงเช็ดตัวให้ยายอย่างเบามือ ไม่มีสมบัติ หนูก็อยู่กับยายได้ เสียงเธอสั่นเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ยายสีนิ่งไปนาน ก่อนจะยิ้มมุมปากเล็กๆ น้ำตาไหลซึมจากหางตา เอ็งนี่แหละ ที่ข้าอยากจะยกสมบัติให้ ยายสีพึมพำ คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบหลายปี ที่ยายสีหลับสนิท โดยไม่ต้องห่วงไหเงินหรือสมบัติที่ฝังอยู่ใต้ดินอีกต่อไป เพราะเธอมั่นใจว่าคนที่สมควรได้มันนั้นมีอยู่จริง หลายวันผ่านไปจากเหตุการณ์ที่บัวเฝ้าดูยายสีอย่างไม่หวังสิ่งใด ลูกหลานคนอื่นก็เริ่มห่างหายไป ไม่มีใครมาอีก เพราะเห็นยายสียังไม่น่าจะตายง่าย และไม่มีท่าทีว่าจะยกอะไรให้ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ยายสี เรียกหลานทุกคนมาพร้อมหน้า โดยมีบัวนั่งอยู่ข้างๆ วันนี้ข้ามีเรื่องจะพูด มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะพูดถึงมันอีก ยายสีเอ่ยเสียงดัง ลูกหลานที่มาถึงต่างคึกคัก ต่างมองหน้ากันอย่างตื่นเต้น บางก็ยิ้มร่า บางก็ขยับเข้าใกล้ยายสี เหมือนจะเตรียมรับสมบัติ ข้าเรียกพวกเอ็งมาวันนี้ เพื่อจะเปิดพินัยกรรมอย่างเป็นทางการ ยายสีล้วงกระดาษเก่าๆ จากกล่องไม้ แล้ววางลงบนโต๊ะ ข้าทำไว้กับกำนัน มีผลและถูกกฎหมาย ตามกฎหมายทุกตัวอักษร เสียงฮือฮาดังเบาๆ หลานหลายคนหันมองกันด้วยแววตาที่ขี้โลภ พยายามกั้นยิ้ม ข้าจะยกสมบัติทั้งหมด ทั้งสวน บ้าน ที่ดิน ไหทองคำ ให้กับนางบัวเพียงคนเดียว ทุกคนชะงัก แล้วเงียบงัน ตามด้วยเสียงโวยวายพร้อมกัน อะไรนะ จะบ้าเหรอยาย บัวมันไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆ จะยกให้มันคนเดียวได้ยังไง หนูเป็นหลานแท้ๆ นะยาย นางบัวมันแค่ลูกนอกคอก จนก็จน สภาพดูไม่ได้ ยายสียกมือขึ้นช้าๆ พวกเอ็งหุบปากให้หมด เสียงนั้นไม่ได้ดัง แต่หนักแน่น พอให้ทุกคนเงียบลงทันที ตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเอ็งมาหาข้าเพราะอะไร เพราะรักข้า หรือเพราะรักและหวังอยากได้สมบัติของข้ากันแน่ ไม่มีใครตอบ มีเพียงความเงียบ กับแววตาที่หลบหน้ากันไปมา ตอนข้าไม่สบาย ลุกไปหาทำกับข้าวไม่ได้ ตัวร้อนกลางดึก ไม่เห็นมีใครมานั่งข้างๆ ข้าเลย ยกเว้นนางบัวมัน บัวมันเช็ดตัวให้ข้า ทำกับข้าวให้ข้ากิน เชื่อไหม ว่ามันอยู่กับข้า มันไม่เคยพูดถึงเรื่องสมบัติเลยแม้แต่น้อย ไม่เหมือนพวกเอ็ง พูดแต่เรื่องสมบัติ ว่าข้าจะยกให้ใคร ยายสีลุกขึ้นช้าๆ แล้วกล่าวเสียงเย็นชา สมบัติข้า ข้าพิจารณาด้วยใจจริง ข้าจะยกให้บัวมัน ลูกหลานหน้าเสีย บางคนก็สบถเบาๆ บางก็ตะโกนด่าลับหลัง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะทุกอย่างมีพยาน และมีพินัยกรรม ซึ่งกำนันนั่งฟังเป็นพยาน ที่นั่งฟังอยู่เงียบๆ หลังจากวันนั้น ลูกหลานที่เคยออดอ้อน ก็หายหัวไปหมด ไม่มีใครกลับมาอีก สวนผลไม้กว้างใหญ่ มีหญิงชรากับหญิงสาวสองคน ช่วยกันรดน้ำต้นไม้ทุกเช้า ยายจ๋า หนูปลูกต้นมะนาวตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ บัวถามยิ้มยิ้ม มือถือจอบ ปลูกเลยบัว ปลูกอะไรก็ได้ลูก มันเกิดหมดแหละ ยายสีตอบด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น ทั้งสองหัวเราะเบาๆ ในแสงแดดยามเช้าอย่างมีความสุข นิทานเรื่อง สมบัติยายสี สอนให้รู้ว่า ทรัพย์สมบัติไม่ใช่สิ่งที่ควรมอบให้เพียงเพราะสายเลือด แต่ควรมอบให้กับผู้ที่มีหัวใจจริงแท้ ผู้ที่รัก และดูแลด้วยความจริงใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน ความโลภทำลายทุกอย่างได้ แต่ความรักแท้แม้จะไม่มีสมบัติ ก็ยังงอกงามและงดงามเสมอ